คิว สำหรับคนที่ไปไลฟ์กับ แม่นะคะกับข่าวดังโหนกระแสวันนี้ก็ขึ้นรายชื่อกันเรียงแถวเลยเนาะก็ค่อยเรียบเรียงเรียงมาเคลียร์เนาะในส่วนที่ตัวเองนะคะเข้าร่วมไลฟ์สดเราเป็นลูกจ้างแต่ก็มีตามกฎตามหมายอย่างที่พ่อไก่พูดก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะพี่น้อง เนาะมาดูกันจ้า บอกเลยว่า สตินะคะสัมปชัญญะการรับงานของพ่อไก่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะก็มีผู้กลั่นกรองอยู่แล้ว เรื่องนี้หายห่วงกันทุกคน
แล้วนะฮะเนี่ยนะแก้มเอาเป็นที่หนูรัตครูไพบูลย์นะครับพงยูนะมานะครับโอเคไปต่อนะ
มาดูรายการ ชื่อข้างล่างนะคะ
มาเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะไอซ์วิทยาแพรวพราวแสงทองเจ๊แมนมาอยู่นี่นะรับรู้แล้วแก้มบุ๋มนะแม่ลี
แก้ไขปัญหาตามทุกขั้นตอนอย่างที่
นะครับต่อไปครับ เนี่ยนะเปิ้ลไอรีนนะครับนี่นะร้องเพลงอะไรนะเฟอรารี่อะไรนะ
พูดเมื่อวานเนาะ ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะสำหรับ FC แม่ๆทุกท่าน
ใช่ไหม เนี่ยใบเตยอาสยามนะวันนี้
ที่ถามเข้ามาว่าพ่อไก่ว่าจะโดนไหมนะคะ
ไปแจ้งความแล้ว ไปลงบันทึกประจำวันที่บางชันจริงๆแล้วไปลงที่นู่นก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ
ก็เข้ามาตามขบวนการถ้าเรามาอย่าง
ต้องมาที่ปคบ
เขาเรียกว่าการงานเนาะใครจ้างก็ไปตามอัตรานะคะ ก็มาดูการเคลียร์นะได้สายเงิน ตัวบทกฎหมาย นี่แหละค่ะความรู้เต็มๆเนาะ EP 7 ของโหนกระแสนะยังมีอีกต่อไปมาดูกันตามลุ้นกันนะเคลียร์กันทีละคนละคน